ต่อเสาเลยครับ จะ จะมีคำว่าเข้าร่วมอยู่นะครับ ว่าเขาเลิกกันอยู่นะ ตอนที่ผมเปิดห้องผมเปิดห้องเสร็จแล้วก็ให้ครับแบบ เดี๋ยวรอสักแป๊บ ตัวนี้นะ มีอะไร จะสร้างเรื่องของน้ำไปแล้ว ช่วยก่อนนะจบ จบที่ ไม่มีคนดูเลยจบครับ ไม่มีคนดูเลย ไม่มีคนดูเลยครับ สวัสดีครับ แต่วันนี้ผมจะมาแจกให้ดูกันนะครับมาสอนวิธีแจกให้ดูกันนะครับ วิธีการเล่นกับผมนะเผื่อหลายคนไม่รู้นะครับ เผื่อบางคนไม่รู้นะครับผม ให้เข้าไปตรงนี้พิมพ์พิมพ์คำว่า ออมเลน นี่ ตัวนี้นะครับไปโหลดมาเนาะ งั้นก็กดเปิดครับ งั้นก็ติดตั้งอะไรเสร็จนะครับ เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า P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  I อันนี้คือ ไอ ดี เก่านะอันนี้คือ ไอ ดี หลักผม ตอนนี้คือค้างจัง เวลาผมเปิด stream พวกนี้ก็จะขึ้นให้เข้าร่วมนะ ก็ทำตามไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด map ก่อน มา ตอนนี้ก็เล่นกันไปก่อน โอเค ตอนนี้ก็มาแล้วนะ มาเข้าแล้วก่อน เปิดห้องเลย ใครกำลังดูผมอยู่เนี่ย ผู้ดูหนึ่งคน ผมสามารถเช็คได้ไหมว่าเขาดูใคร อ่ะ มารอบอ่ะ อินสตาตรงล่างคือทอง นี่คือผู้สร้างรับชมเกมไม่ลืม นี่คือวิธีเล่น ก็วิธีเล่น อันนี้ก็ผู้ชม ผมทำเองนะอันนี้ก็คือเขาคนนี้เขาเป็นจะให้นะ อันนี้คือผมทำแบบละเอียดมากนะครับก็ทองไปเต็ม โอเค เล่นเกมได้ทุกคนเลยนะ อันนี้ก็ แต่ผม ไม่น่าจะเป็นพลาดนะครับ นี่คือจะได้ตีศูนย์มาครับผมแล้วสักแป๊บหนึ่งก็จะดาบมาไม่งั้น พอโดนมาเนี่ยพอดาบมาผู้ชนะเลยนะครับเพราะว่าไม่มันโจจับไม่ได้นะครับเพราะว่ามีผู้เอาชีวิตรอดอยู่เพราะว่าผมกลัวคนที่เล่นคนแรกก็เป็น murder ตอนคืนผมผมมีโอกาสได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เกมโหมด ซี เอส ก็มา ไม่น่าจะเยอะ แต่แต่ได้ มันก็ไม่น่าจะเยอะเกินไปนะครับ ส่วนนี้คือมีคนมาซ่อนอยู่ใต้ ตอนนี้ก็คือผมจะแจกเลยไหม จะแจกเลยไหม ผมยังไม่ได้ลองว่ามันได้หรือเปล่า ครับเสร็จ นี่ก็รอผู้เล่นเข้า เดี๋ยวมันเข้าเกมแล้ว ครับผมไม่รู้ว่าหลายคนอ่านออกหรือเปล่า ไป ไม่ผู้เล่น จะเข้าไปเลย โอ้มันแย่มาเลยล่ะอ่าน เฮ้ยมันน่าเศร้าจริงให้ผู้เล่นเข้ามาเลย เดี๋ยวใช้วิธีฐานการเล่นเอาละ นั่นคือสเตตัส เล่นกันอยู่นะตบเล่นเข้าผู้เล่นคนนี้ก็เล่นหมด ผมก็จะแจกเลยไหม ผมเปิดห้องแล้วก็ตอนนี้คือผมเป็นสร้างดีใหม่เลยไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ ไม่ค่อยมีคนรู้จัก ซา ไอ ดี ไม่ โช